ธรรมประวัติของหลวงปู่จามมหาปุญโญ ผู้มากมีบุญแห่งวัดป่าวิเวกวัฒนาราม บ้านห้วยทราย คำชะอี มุกดาหาร นำมาจากหนังสือเรื่องผู้มากมีบุญเพื่อให้เป็นปูชนีแห่งธรรม รวบรวมและเรียบเรียงโดยพระครูวิเวกธรรมธารี พระธรรมธโร ครูบาแจ๋ว บรรยายโดยรองข้อมูลคดี ศิลปินแห่งชาติ บทบรรยายและอำนวยการผลิตโดย พันตำรวจเอก Yanaphon Youngyuen ในนามของคณะศิษยานุศิษย์ กลุ่มบุญพระทรงธรรม วัดป่าวิเวกวัฒนาราม เพื่อน้อมบูชากตัญญูกตเวทิตาคุณ เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีชาตกาลของพระคุณเจ้าหลวงปู่จามมหาปุญโญ ธรรมประวัติ หลวงปู่จามมหาปุญโญผู้มากมีบุญ ตอนที่ หกสิบสอง บูรณะพระพุทธรูป ทำไมหลวงปู่จึงนั่งอาบน้ำครับ ยืนอาบมันเป็นคฤหัสถ์เขาอาบกัน เรานักบวชต้องสำรวมให้มาก ยืนอาบ เวลาสาดน้ำมันก็เหมือนผู้หญิงเขาอาบ หลวงปู่จาม ไม่เคยเลยที่จะไม่นุ่งผ้าเวลาอาบน้ำ ต้องนุ่งผ้าอาบน้ำเสมอ ยิ่งมีลูกศิษย์คอยปรนนิบัติ เวลาอาบน้ำดูเหมือนท่านยิ่งต้องระวังตัว เปลือยกายอาบน้ำมันเหมือนเปรตไม่มีเสื้อผ้าไม่มีใครให้อายก็อายหมู่เทวดา สบู่ที่ใช้จะไม่ใช้ชนิดที่มีกลิ่นหอมมากเกินไป แปรงฟันให้เรียบร้อยก่อนจึงอาบน้ำสรงน้ำใช้น้ำไม่มากนัก อาบล้างคราบเหงื่อใครความรื่นของสบู่หมดก็พอ อาบหลายอาบนานมันเปลืองน้ำเปลืองไฟ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีโยมคนหนึ่ง นำหลานน้อยมามอบถวายเป็นบุตรบุญธรรมขององค์หลวงปู่ ท่านเป่ากระหม่อมให้ แล้วให้โอวาทเป็นธรรมะว่า ธาตุโลกสัตว์ เขาเที่ยงอยู่ในโลก มีอยู่เป็นอยู่ เกิดแก่เจ็บตาย เกิดดับ มันมีอยู่ในโลก มีมาก่อนเรา มีมาพร้อมโลก มันเป็นทารกเด็กก่อนเป็นคนใหญ่ คนใหญ่มันมาก่อนคนเฒ่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเรียกขันธ์ห้าเป็นด้วยความยึดถือยึดครองสำคัญมั่นหมายนับภพนับชาติ จนมืดมนไม่รู้หนทางเกิดมาก็หลงทันทีจากนั้นโทสะเกิดขึ้นโมหะเกิดขึ้นโลภะเกิดขึ้น ทิฏฐิเกิดขึ้นบาปกรรมใดๆเกิดขึ้น มันจึงมืดจึงเมาจึงหลง รูปนามจึงไม่เที่ยง อย่าผูกมัดหลายกับรูปนามนี้ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ขณะที่กำลังก่อสร้างศาลาใหม่อยู่นั้น องค์หลวงปู่จามมหาปุญโญท่านได้ปรารภว่า ข้าไม่ขัดข้องล็อกเรื่องก่อสร้างขอให้มันถูกต้อง ดูแต่ข้าสร้างศาลาได้เสาสี่ต้นนั้นขออนุญาตต่ออำเภอขออนุญาตต่อป่าไม้ มีเงินพอแล้วจึงทำจึงสร้าง อันนี้สูเจ้าพากันเก่งแท้ๆ ข้ากลัวสูเจ้าแล้วล่ะ หากหนีไปได้ข้าจะไปอยู่ป่าหิมพานต์ก็เสียคนเดียว นี้เงินไม่พอ มาพากันคิดสร้างคิดแปลง สูจะทำอย่างใด ขายหลวงปู่ครับผมเออ ขายเถอะใครขายข้ากินมันต้องตกนรกแน่นอน ใครจะไปรื้อไปม้างนรกอเวจีอย่างใดก็ไปเถอะ นี่มาม้างศาลาข้า สูได้เงินเท่าใดได้คนละกี่บาท เห็นว่าข้าเป็นพระเฒ่าพระแก่แล้วไม่รู้อะไรอย่างนั้นเหรอ พอเงินขาดไม่พอก็ทุกข์ร้อนอย่างนี้ล่ะ องค์หลวงปู่ปรารภเพื่อกำลาบลูกศิษย์ พอคณะศิษยานุศิษย์ทราบดังนั้น จึงได้รีบนำเงินซึ่งเดิมจะถวายเป็นงวดงวดตามงวดเงินงวดงานของการก่อสร้าง โดยได้ถวายปัจจัยให้ครบเพื่อองค์หลวงปู่จะได้ไม่ต้องปรารภใดๆอีก ถ้าหากเหาะไปได้ จะไปอยู่ป่าหิมพานต์ขี้คร้านอยู่วุ่นวายกับพระสมัยใหม่ ไม่อยากเป็นหมู่กับพระสมัยนี้ หาขอเงินอยากได้ยศเมาลาภเมาคน นอนนำสาวลักของอรหันต์ไม่ปลอมธรรมไม่ปลอม แต่ชาติของคนมันปลอมมันหลงอวดตนอวดดีต่อธรรม เดิมทีเป็นพระเณรกันแต่รูปนอกรูปในเป็นเปรตทั้งหมด สอนเขาไม่ได้ดอกพระสมัยใหม่ สอนมันหลายเดี๋ยวมันจะโกรธให้เอา ผมคนเฒ่านั่งหลับตาไม่รู้ไม่ชี้ดีกว่าเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรานรกไม่เต็มหรอก เออผู้คนญาติโยมสอนเขาอยู่ให้เขาได้รู้จักไหว้พระสวดมนต์เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เจริญเมตตา รู้รักษาศีลรู้ภาวนาบ้างให้ได้เป็นนิสัยปัจจัยของเขาต่อไป วันหนึ่ง มีคณะแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลคำชะอี มาตรวจไข้องค์หลวงปู่จามมหาปุญโญ ท่านยอมให้ตรวจอาการภายนอกแต่ไม่ยอมให้เจาะเลือด ท่านว่า หมอรู้จักวันตายไหมเมื่อใดมันจักตาย เป็นหมอรักษาโรคไม่ต้องเกิดไม่ต้องตายได้ไหม เป็นหมอก็ตายเป็น นี่มันแก่มันเฒ่า มันรอวันตาย ทำรักษาเอาไว้ จนอยู่มาได้ทุกวันนี้ คนบาปก็ได้บาป หาบหนักหาบเซ คนบุญก็ได้บุญมากบุญหลาย อยู่เมืองเหนือคนมายินดีพอใจด้วยก็มี มาอยู่บ้านก็เหมือนกัน แต่นี่ลูกหลานทำร้าย ส่วนคนมาเคารพนับถือมันคนที่อื่น เขาตั้งใจเสาะหาบุญเขาก็ได้บุญ สอนคนใกล้เขาไม่ค่อยฟัง แต่สอนคนไกลนั้นเขาฟังเขาก็ได้สุขได้เจริญ นับเมื่อครั้งผู้เขียนยังเป็นเด็กวัด เข้ามาอาศัยอยู่วัดกับหลวงปู่จาม สังเกตได้ว่า หลวงปู่จาม มิใช่พระผู้จะอยู่เฉยๆ ท่านต้องหางานเล็กงานน้อยทำอยู่เสมอ เช่นขันตักน้ำทำด้วยกาน้ำ ด้ามมีดด้ามจอบด้ามเสียมไม้กวาดลานวัดกบสายไม้ไม้เท้าตลอดจนด้ามทัพพีด้ามตะหลิว งานประจำที่ท่านทำตลอดคือเผาถ่านไม้ไว้ใช้ ท่านมักจะพูดเสมอว่าอยู่เปล่าๆไข้หนาวมันจะกินตีนกินมือ อย่าอยู่เปล่าอยู่ได้จะตายง่ายตายไว พอมาบวชเป็นพระแล้วท่านก็ว่า เป็นพระหนุ่มน้อยหนุ่มแน่นแรงเหลือหลาย อย่าอยู่ได้ตั้งใจเดินจงกรมภาวนาอย่าเป็นคนผู้ดื้อด้านเหลือคำของพระพุทธเจ้า มันจะได้บาปให้รู้จักอินทรีย์สังวรระมัดระวังให้จงหนัก เมื่อผู้เขียนอายุพรรษาครบสี่ปี ท่านจึงว่า ดีแล้วอายุพรรษาครบสี่มุมผ้าเหลืองก็พอรู้พอฉลาดอยู่บ้างแต่อย่าเมาอายุพรรษา ท่านอาจารย์ชอบฐานสโมถามเมื่อปะกันครั้งแรก พรรษาครบสี่มุมผ้าแล้วก็ตุ ครบแล้วครับผมเออ ทีนี้คุยกันต่อไปว่า เป็นพี่ชายของเณรจูม ชื่อจาม เคยบวชเณรกับเพื่อนครูอาจารย์มั่นภูริทัตโต ครูอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม ท่านอาจารย์ชอบฐานสโมก็ชวนไปธุดงค์แม่บ่อแก้วอำเภอเสมิงเชียงใหม่เลยในวันนั้น ชอบพอใจ ไปมาด้วยกันแต่นั้นมา เราก็ปฏิบัติวัดถากเพิ่นทุกอย่าง โอวาทสอนคณะแม่ชี บันทึกจากความทรงจำของคุณแม่ชีบุญแยงแสนโสม พระมหาชนก ไปอยู่ในคลื่นซัดของทะเล ได้ว่ายน้ำอยู่ตกกลางคืนสังเกตพระจันทร์ทุกคืน ครบวันที่เจ็ดตกน้ำมาเห็นพระจันทร์เต็มดวง โอ้ วันนี้เป็นวันอุโบสถ ท่านก็บ้วนปากด้วยน้ำเค็ม ตั้งใจสมาทานศีลของตนตลอดวัน ได้ระลึกตรึกตรองคิดถึงปฏิปทาของโลก ของสัตว์ทั้งหลายในโลก บุพกรรมของสัตว์ทั้งหลายในโลก ย้อนเข้าหาตัวเอง ตัวเรานี้ศีลมีแล้ว เหลือแต่ความภาคเพียรที่จะว่ายน้ำทะเลนี้ให้พ้นไปได้ถึงฝั่ง เพราะฉะนั้นแม้อยู่กลางทะเล มองไม่เห็นฝั่งน้ำอยู่นี้ ก็จะต้องพยายามด้วยพละกำลังอันมีอยู่นี้ให้ถึงฝั่งให้จงได้ นี่ปฏิปทาของนักปราชญ์ ท่านรู้ว่า ชื่อว่าความเพียรนนั้นไม่เคยเสียหายไม่เคยไร้ค่ามีแต่ให้ความสุข ฝั่งคือความพ้นทุกข์นั้นมีอยู่ ต้องเดินทางด้วยทานศีลภาคเพียรอดทนและปัญญา ผู้มีความเพียร แม้ตายก็พ้นโทษ คือพ้นจากคำติฉินนินทาครหา ท่านจึงว่าแม้ตายไปในขณะนั้น ก็ไม่เป็นหนี้ระหว่างโลกระหว่างคนระหว่างตน นี่ปราชญ์ท่านดำเนินปฏิปทาของตนอย่างนี้ ตัวอย่างของผู้มีความเพียรมีอยู่ มหาสมุทรกว้างใหญ่ครอบชมพูทวีป สังสารวัฏเวียนว่ายตายเกิดมากกว่านี้ กว้างกว่านี้ ลึกกว่านี้ ยืดเยื้อยาวนานกว่านี้ โลโกอจินตโย โลกคือการเกิดการตายนี้เกินกว่าประมาณ พระมหาชนกตกน้ำคือปราชญ์ผู้เกิดอยู่ในโลก แล้วก็พ้นจากโลกนี้ไปได้ ตัวเราเองเดี๋ยวนี้ชีวิตนี้ต้องภาคเพียรให้รู้ตนเองให้รู้กิจของตน ว่ายน้ำภาคเพียรด้วยเรี่ยวแรงกำลังทั้งหมด ผลคือ ความสำเร็จย่อมให้สุข ทั้งสุขโลกีและสุขโลกุตระ พวกเรานักบวชทั้งหลายนี้ หากท้อแท้ท้อถอยไม่ริเริ่มในความภาคเพียร ก็เหมือนกับคนไปค้าร่วมกับพระมหาชนกตกน้ำตาย เป็นอาหารสัตว์น้ำทะเล เหตุเพราะขาดวิริยะขาดปัญญา มันตายตั้งแต่ยังไม่ว่ายน้ำ บวชมาแล้วนี้อย่าให้ตายแต่วันบวช ให้ตนของตนคิดอ่านให้ดี วันนี้วันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง ให้ตรวจตราดูศีลของตน ดูความเพียรของตน บริสุทธิ์หรือไม่ ขยันหมั่นเพียรหรือไม่ ปัญญาของตนอย่างใด คิดอ่านแก้ไขตนเอง ต้องพยายามให้ถึงที่สุด คนทั้งหลายจะได้รับความสุข จากความเพียรพยายามของเรานี้มากต่อมาก เพียรที่บริสุทธิ์ ปัญญาที่หมดจด กายใจที่สมบูรณ์นี้เอง เป็นเครื่องพาให้ถึงฝั่งน้ำได้ โสสานิกังคะ เป็นหนึ่งในสิบสามของธุดงควัตรสิบสาม หมายถึงการไปเยี่ยมป่าช้า หรืออยู่ในป่าช้า ซึ่งองค์หลวงปู่จามมหาปุญโญ จะออกไปเยี่ยมป่าช้าหน้าวัดเกือบทุกวันที่มีโอกาส ช่วงเดือนเมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก วันหนึ่ง เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ได้เข็นรถเข็นให้หลวงปู่จามนั่งออกไปหน้าวัด เพื่อดูกองฟอนเขาเผาศพของแม่ชีแดงผิวขำ ท่านจึงปรารภว่า เกิดมามิอาจเลือกได้ตามความพอใจ แต่ทุกคนก็มาเกิด เกิดมาตาย มีชีวิตอยู่ก็เลือกเอาแต่ชั่ว ที่จะเลือกดีนั้นมีน้อย แม่ชีคนนี้แต่ก่อนหนักโทสะ ต่อมาบวชชีรักษาศีล ผลของการบวช ผลของศีล ผลของโทสะ ผลของการมีครอบครัวก็มีอยู่ ชาติแต่ก่อนก่อนเคยเป็นข้ารับใช้ของเพื่อนครูอาจารย์มั่นภูริทัตโตมาก่อน มาชาตินี้ได้พระธาตุของเพิ่นมากราบมาไหว้ มาปฏิบัติบูชาอยู่ห้าสิบปี ผลอานิสงส์อันนี้ช่วยให้ได้ดี เห็นว่าได้มาจากท่านอาจารย์มหาบัว บุญกุศลของใครมันเรื่องของเหล่านี้ ในเรื่องนี้ผู้เขียนได้ตรวจสอบกับลูกหลานญาติใกล้ชิดของคุณยายชีแดงผิวขำ ก็ปรากฏว่าเป็นจริง ผู้เขียนก็ได้เห็นเป็นบุญตา เล่ากันว่าได้จากองค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน แต่สมัยองค์ท่านมาจำพรรษาอยู่บ้านห้วยทรายได้มาหกองค์ ต่อมาเพิ่มอีกสององค์ ให้พระหลวงตาโนไปสององค์ ต่อมาเพิ่มอีกสององค์ ให้บุตรเขยไปอีกสององค์ และวันที่นับดูวันนั้นก็มีแปดองค์ และพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าอีกสององค์รวมอยู่ด้วยกัน ต่อมาภายหลังลูกหลานนำกลับไปถวายคืนให้องค์หลวงตามหาบัวที่วัดบ้านตาดอุดรธานี ก่อนคุณแม่ชีแดงมรณภาพวันเดียวเท่านั้น คงเป็นบุญของคุณแม่ชีแดงผิวขำ ตามคำขององค์หลวงปู่จามอย่างแน่นอน ลูกๆหลานๆคงไม่มีบุญในส่วนนี้ จึงไม่สามารถเก็บรักษาไว้กราบไหว้บูชาได้อีกต่อไป มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รูปเหมือนของหลวงปู่จามมหาปุญโญ ปั้นถวายโดย คุณโยมอวยชัยกล้าหาญและคณะศิษย์กรุงเทพ ในช่างเขาทำส่งมาถึงวัด ลูกศิษย์ก็ต้องกราบเรียนหลวงปู่ให้ทราบเรื่อง หากจะเรียนตรงๆก็กำเกรงวันๆกลัวๆอยู่บ้าง จึงได้หามทั้งเก้าอี้แต่เอาผ้าคลุมไว้ หามไปมาให้ท่านเห็นชวนให้สงสัยก่อน ท่านจึงถามว่า แจ๋วเขาหามใครกลับไปกลับมาพระเณรป่วยหรือ จึงเรียกคนที่หามให้เขาเอามาให้ท่านดูใกล้ๆพอเปิดผ้าคลุมออกเท่านั้นเอง โอ้ นี่มันเสี่ยวผู้ข้านี่ ใช่ครับเขาปั้นเสร็จแล้ว เขาทำไปตามเรื่องของเขา จากนั้นองค์ท่านก็พินิจพิจารณาดู ดูจนละเอียดดูจนรอบตัว ติบ้างชมบ้าง พร้อมเอามือต่อยคางต่อยหูต่อยจมูกของรูปเหมือนเล่น เป็นที่พอใจแก่ลูกหลานศิษย์หา คนที่เขาประสงค์ถวายท่าน ท่านเรียกเสี่ยวบักเสี่ยว วันต่อมา ผู้เขียนจึงได้กราบเรียนถามถึงอานิสงส์ของการปั้นรูปเหมือนตัวแทน ท่านปรารภว่า เขาสร้างขึ้นมาเอามาเป็นเสี่ยว ให้เห็นว่าเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจในนักบวชคนหนึ่ง แต่ไม่ใช่เรื่องของเรา นักบวชจะไปใส่ใจในความเป็นผลเป็นสุขไปทำไม พอสำเร็จแก่ผู้ทำอยู่แล้ว รูปเหมือนนี้เมื่อตั้งไว้ใหม่ๆญาติโยมคนใหม่ที่ยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตาของหลวงปู่จามซึ่งไม่มากนัก ก็จะหลงว่า เป็นองค์จริงของหลวงปู่ ด้วยเหตุนี้เอง ญาติโยมผู้ยังไม่ทราบเรื่องนัก บางคนก็หิ้วของเข้าไปถวาย หรือบางคนก็เข้าไปนั่งคุย คุยไปคุยไปนานสองนาน ทำไมหลวงปู่ไม่พูดกับผมเอาแต่นั่งยิ้ม บางคนก็เรียกอยู่นั่นแหละหลวงปู่เจ้าคะหลวงปู่เจ้าคะหลวงปู่เจ้าข้า แม้ช่วงบ่าย ญาติโยมมาจากทางไกล ก็ตรงเข้าไป ขอให้รูปเหมือนเป่าหัวให้ เข้าไปขอน้ำมนต์ก็มี เป็นเหตุขำขันอยู่บ้างเป็นเหตุหน้าแตกอยู่บ้าง จนต่อมาช่างกระจก เอาเรือนกระจกมาครอบไว้ เรื่องหลงหลงในหมู่ศิษย์หาญาติโยมจึงหมดไป พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กลางเดือนธันวาคม เป็นช่วงที่ใบไม้สักจะร่วงหล่นแห้งกรอบจากต้นแล้วหล่นลงมา วันหนึ่ง องค์หลวงปู่จามนอนมองไปนอกกุฏิ เป็นช่วงบ่าย ผู้เขียนนำน้ำชาขึ้นไปถวาย ด้วยความมักซื่อถามตรง หลวงปู่มองอะไรครับ มองใบไม้ มองแล้วคิดอย่างไรครับ มันหล่นไม่อะไรต้น มันตายไปแล้วก็จบของมัน แต่เรานี้นอนดูมันมาหลายปีแล้ว ลำบากรำคาญกับรูป เป็นล้ำเป็นเหลือ จะตายมันก็อะไรต้น ตายไปก็ไม่จบ เรามันแก่เหมือนใบไม้เหลือง ใกล้ตายทุกวัน เมื่อใดมันจะตาย ยังไม่ได้เวลาครับ ตายไม่กลัวหรอก กลัวแต่ตัวห่วงรูปนี้ แก้ไขมันไปตามเรื่อง อยู่ทุกวันก็นาย นายยังรู้ รอความตาย จากนั้นผู้เขียนกราบเรียนถึงเรื่อง การใช้โทรศัพท์ของพระเณร พระเณรใช้โทรศัพท์จะมีอะไร พูดคุยหาสาว เกาะเกี่ยวหาญาติโยม ไม่เหมาะกับเพศนักบวช ลับหูรู้เรื่อง ลับตาใจเกี่ยว เมื่อใดมันจะตาย ตายแล้วดูท่าจะสบาย เดี๋ยวก็ไข้ เดี๋ยวก็เจ็บ เดี๋ยวก็ปวด เลยกราบเรียนท่านว่า หากยังอยู่ในวัฏฏะนี้ จะหาความสบายที่แท้จริงไม่ได้หรอก ท่านเลยว่า ต้องอดทนเนาะ ครับกระผม จากนั้นก็ฉันยาแก้ไข้หนึ่งเม็ด จึงล้มตัวลงนอน และพูดเตือนถึงเรื่องการมาช่วยงานวัดของญาติโยมชาวบ้านว่า ใช้ญาติโยมทำงานให้วัด อย่าใช้ดิบให้ตอบแทนเขาเสมอ อย่าเต็กคอเขาให้ใช้งานเกินไป หน้าที่หาอยู่กินเขามีอยู่ ภาระเขามันมาก ใช้ไม่ดูหน้าดูหลังมันบาปนะ วันหนึ่ง มีหมู่พระเณรมาจากอำเภอพรรณานิคมสกลนคร มาคารวะในช่วงเข้าพรรษา เอาไม้สีฟันมาถวายจำนวนมาก ตอกเหลาขัดมาเป็นอย่างดี เสมอกัน ตากแห้งสนิทดี องค์หลวงปู่จับมาพิจารณาดู ถามว่า ทำมาจากไม้อะไร ทำจากนางไม้ข่อยครับกระผม พระท่านตอบ แล้วหลวงปู่ก็พูดว่า มีหลายไม้ที่ทำได้ ไม้ข่อยตอกง่ายสอยขนง่ายสีขาวงามแต่ไม่แข็ง พอจิ้มฟันถูกน้ำลายก็อ่อนแต่ใช้แปรงฟันดี ไม้ขุนทาหรือไม้หนามโกธาแข็งแรงทนทานแต่สีไม่ขาวงามเนื้อแน่น ไม้ดีคนมีรสขมดับกลิ่นปากได้ดีขนแปรงยุ่ยง่าย ไม้เหมือดแออ่อน ก็เอามาทำได้แต่ตอกย่อขนยาก ไม้สีฟันใช้เพื่อให้ปากลิ้นเหงือกฟันสะอาดแข็งแรงไม่มีกลิ่นดับกลิ่นได้เสลดก็ไม่ค่อยมีสายตาก็ไม่ค่อยมืดมัว อาหารก็ย่อยดี ใช้จิ้มฟันเคี้ยวบ้วนปากทำความสะอาด หมู่พระกรรมฐานทั้งหลายนิยมทำกันใช้เองให้ใช้ทุกวันใช้แล้วทิ้งอย่าไปใช้อันเดิมอีก เพราะรสกลิ่นอาหารมันซึมซาบ หากเอาของเก่ามาใช้อีกจะเป็นอาบัติไม้อันเดียวจะขี้เหนียวไว้ใช้หลายวันนั้นไม่ควร ของเช้าเอาไปใช้อีกในตอนบ่าย เลยเที่ยงวันไปแล้วก็ไม่ได้เล็กน้อยอย่ามองข้ามไป พวกเราเป็นนักบวช บวชกันแล้วเรื่องสิกขาวินัยอย่าละเลยอย่าประมาทให้ใส่ใจ ศีลวินัยบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วใจของเราก็บริสุทธิ์ขึ้นมาได้เป็นลำดับทุกวันทุกวัน ธรรมะก็สมบูรณ์ขึ้นมาได้ ญาติโยมพี่น้องพอออกแม่ออกก็ให้ตั้งใจของตน หนึ่ง ไหว้พระเช้าเย็น สอง ศีลห้า สาม ไหว้พระให้มีศีลแปดฟังเทศน์ฟังธรรม สี่ เคารพบิดามารดาคนเฒ่าคนแก่วัยวุฒิคุณวุฒิ ห้า อย่าไปเกียจคร้านในการทำความดีของตน เราทั้งหลายทุกคนเกิดมาแล้วนี้ก็เพื่อว่ามาบำเพ็ญบารมีสั่งสมคุณงามความดีของตนทุกคน อย่าประมาท ให้ตั้งใจของตนทุกคน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ภายหลังจากฉันจังหันแล้ว องค์หลวงปู่จามมหาปุญโญ พร้อมกับพระครูบาแจ๋วธรรมทโร รับนิมนต์ของโยม ขึ้นวัดภูกะโลนแสนวิไลบ้านบาก เพื่อรับการบูรณะปฏิสังขรณ์พระพุทธรูป ที่องค์หลวงปู่จามได้ปั้นหล่อไว้แต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้ ร้อยยี่สิบห้า ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกนั้น องค์ท่านขึ้นไปเมื่อหน้าร้อนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วก็มาปีนี้ คณะญาติโยมที่ทำการบูรณะทาสีใหม่ ก็จัดถวายบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนมาลัยและน้ำหอม จากนั้น พระครูแจ๋วธรรมทโร ก็นำไหว้พระสวดมนต์ มีบทอรหังนะโมสามจบ อิติปิโสกายเยนะ พุทธังนัตถิเม นะโมเม อุกาสะ แผ่เมตตา จากนั้นคณะญาติโยมจากศรีสะเกษ ได้ถวายผ้าไตรจีวรหนึ่งชุด แต่องค์หลวงปู่จามท่านแบ่งรับแบ่งสู้ บอกให้โยมได้ถวายแก่พระครูบาแจ๋วธรรมทโรผู้ติดตาม รับแล้วท่านบอกให้พร จากนั้นก็นั่งสักพักพอประมาณจึงได้กลับวัด เรื่องที่น่าแปลกก็คือ องค์หลวงปู่จามได้อ่านพระนามของพระพุทธรูปว่า พระพุทธสิริธรรมเมธีถึงสามครั้ง โยมที่ไปด้วยก็อ่านว่าพระพุทธศรีธรรมิกราช อันนี้เป็นความไม่เข้าใจของโยม แต่พระแจ๋วผู้ติดตามนั้นเข้าใจดีว่า อะไรคือความประสงค์ขององค์หลวงปู่จามมหาปุญโญ จากนั้นเมื่อหลวงปู่จามได้พักผ่อนจำวัดในช่วงสายแล้ว ในช่วงบ่ายผู้เขียนได้เข้ากราบเรียนกับองค์หลวงปู่จามว่า เกล้ากระผมพาญาติโยมนำสวดมนต์ไหว้พระบนภูกะโล้นนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ องค์ท่านว่า ดีแล้ว แต่ต้องสวดบทพุทธานุภาเวนะด้วย แล้วองค์ท่านก็ได้สอบถามว่า เป็นความคิดของใคร ที่จัดการบูรณะทาสีพระใหม่ เรียนตอบท่านว่า เกล้ากระผมเองครับ เห็นพร้อมกันคณะหมู่ญาติโยมจากร้อยเอ็ดศรีสะเกษ ร่วมกันขอโอกาสเจ้าวัดกะโลนแล้ว ท่านพระอาจารย์แสนฐานังกโร ก็อนุเคราะห์ดีมากครับ แล้วก็คิดว่าจะบูรณะตลอดไป เมื่อสีซีดสีเศร้าหมองแล้ว และอีกอย่างก็คิดจะสร้างพระพุทธรูปด้วยทองเหลือง และขอพระนามพระศรีธรรมิกราชเป็นชื่อพระพุทธรูปด้วยนะครับ ท่านก็ว่า เออ ตามใจสูเจ้าเถอะ จะสร้างกี่องค์ เรียนว่า ก็สุดแท้แต่โยมเข้าจักต้องการอยากได้ หน้าตักสิบหกนิ้วราคา สามพันห้าร้อย บาทปิดทองราคา หกพัน บาทครับ ขอเชิญท่านผู้สนใจ ได้โปรดติดตามรับฟัง ธรรมประวัติขององค์หลวงปู่จามมหาปุญโญ ผู้มากมีบุญ ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงเจ็ดสิบให้ครบถ้วนต่อไป เพื่อจะทำให้เราท่านทั้งหลาย ได้ทราบถึงธรรมประวัติและปฏิปทาขององค์ท่าน และเข้าใจในสารธรรมได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เพื่อน้อมนำมาเป็นแบบอย่าง แนวทาง ประพฤติปฏิบัติให้เจริญในธรรมสืบไป ธรรมประวัติ หลวงปู่จามมหาปุญโญผู้มากมีบุญ ตอนที่หกสิบสองนี้ อนุโมทนาร่วมบุญการผลิตสื่อธรรมะนี้ เพื่อน้อมบูชาคุณ องค์หลวงปู่จามมหาปุญโญ โดย คุณฉัตรชัยดามาพงศ์ คุณธฤษวรรณทองแสวง น้องโกดัง ขออุทิศบุญกุศลเป็นปฏิทานามัยให้แก่ บุพการีญาติพี่น้องผู้มีพระคุณ และสรรพสัตว์ที่เคยล่วงเกินกันมาทุกภพทุกชาติ สื่อธรรมะนี้สงวนลิขสิทธิ์ ให้แจกเพื่อเป็นธรรมทาน ห้ามตัดต่อแก้ไข ห้ามทำเพื่อการค้า